สัญญาณนะคะที่อาจจะบ่งบอกได้ว่าลูกคุณแม่นะคะเจ็บเหงือกฟันจะขึ้นนั่นเองเจอได้ในลูกนะคะอายุตั้งแต่4เดือนถึง8เดือนเจอเร็วช้าแตกต่างกันออกไป1นะหากคุณแม่นะคะเปิดปากลูกดูเหงือกล่างจะเจอว่ามีตุ่มนูนสีขาวซีด2คือลูกนะคะมีความอยากกัดไปทั่วเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกัดเต้านมคุณแม่กัดของเล่นนะคะหรือว่ากัดมือตัวเองค่ะ3คือจะเจอว่าลูกนะคะมีน้ำลายไหล4กินนมน้อยลง 5 มีไข้ตัวรุมๆไม่สบายตัวนะคะแล้วก็6ก็คือนอนๆอยู่ตอนกลางคืนนะคะก็ตื่นขึ้นมาร้องไห้นี่ก็เป็นสัญญาณนะคะที่อาจจะบ่งบอกได้ว่าลูกคุณแม่นะคะเจ็บเหงือกฟันจะขึ้นนั่นเองที่แก้นะให้ลูกกัดยางกัดแช่เย็นหรือหั่นแครอทแนวยาวแช่เย็นให้ลูกกัดทำการนวดเหงือกให้ลูกหรือว่าถ้าลูกมีไข้ก็ป้อนยาพาราเพื่อลดไข้ลูกค่ะหรือถ้าลูกกินนมน้อยลงก็พยายามป้อนนมลูกบ่อยๆแต่ถ้าหากลูกของคุณแม่นะคะมีอาการคือเหงือกบวมแดงลูกมีไข้นะคะร่วมกับลูกร้องไห้งอแงหนักมากในกรณีนี้นะคะอาจจะคิดถึงเหงือกอักเสบคุณแม่จะต้องรีบพาลูกนะคะไปปรึกษากับคุณหมอฟันใกล้บ้านค่ะ